สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อจ้ามากินข้าวเที่ยงกับฉันจ้า จากคนโคราชพานัวสวิตเซอร์แลนด์มา นี่ อันนี้เป็นน้ำพริกผัด เอ่อ น้ำพริกผัด ปลาทูน่า อันนี้เป็นซุปมะเขือจ้ะ ซุปมะเขือก็ตำใส่ทูน่า ทูน่ามันเหลือ แล้วก็ต้มผัก มีผักเอ่อสะเดาจ้ะ มีผักแค มีผักกาด มีไข่ ก็มีผักกุ่มผักสดก็จะมีหลายอย่างจ้ะ จะกินผักดองได้กินสะตอได้มากินข้าวกับฉันตอนเช้า <laughs> ตอนเช้าก็เนี่ยจ้ะสิบเอ็ดโมงละไม่ใช่เช้า สิบเอ็ดโมง วันเนี้ยจริงๆรอตู้เย็นเขาจะมาส่งจ้ะ แต่เขาสามีส่งมาบอกว่าเขาจะมาถึงพรุ่งนี้เขาถึงจะมาส่งกันเลย ที่ทำเร็วเพราะอะไรรู้ไหมคิดว่าตู้เย็นเขาจะมาส่งช่วงบ่าย ปกติเขาจะส่งช่วงบ่ายแต่พรุ่งเนี้ยเองได้คิวตอนเช้า แต่เช้า มามา กินกับฉันจ้ะ ของอร่อย <laughs> ของอร่อยของแซ่บ อืมผักดองมาฉันชอบกินผักด้วยจ้ะ เนี่ยผักหลายหลายอย่าง อืม รวบเลย รวบเลย เชียงเครื่องไอ้นี่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวลองน้ำพริก แล้วลองน้ำพริกไอ้นี่ก่อน ลองน้ำพริกผัดก่อน สมัยก่อนนาเกี่ยวเขาเนาะ เพาะผัดให้กินก็สะเดา อืม น่ะ อืม อร่อยมาก มีไข่ต้มนะ เดี๋ยว ซุปมะเขือก่อน ซุปมะเขือแบบใส่พริกป่นนะจ๊ะ อืม ทาน ทุกอย่าง หนูก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินจ้ะ กินได้นานเลย แต่ไม่ได้ตำพริกกะปิสักที ซื้อไอ้นี่มาที่ตำพริกกะปิไม่ได้ตำเลยค่ะ อืม อืม ผักกาดขาว อืม หอมด้วย เคลียร์ต้นหอมเคลียร์ ผักชี เพราะว่า พวกเนี้ย จะไปสั่ง ต้นหอมต้นหอมสดจ้ะ เขาสั่ง ผัดพริกเผาไก่ สี่ร้อยห้าสิบจานสี่ร้อยห้าสิบจาน ทีนี้เองต้องไปสั่งสต็อกเขา ก็เอ่อห้างของสวิตจ้ะ ทำไมไปไปสั่งห้างไทยเหรอของไทยมันเกินเอง ร้านไทยเองมันเกินอืมเดี๋ยวก่อนนะ สี่ฟัง สามสี่สิบสองร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ มาร้อยห้าสิบแต่ของ ห้างสวิตอะจ้ะอืมอืม จะเกิดเกียบอะไรก็ แต่ห้างสวิตเนี่ย ของเขาเด้อจ้ะ จีไอนี่ เขามีมะเขือมีต้นหอมผักชีแต่เองต้องไปให้ทัน แต่ตอนเนี้ยก็คือเองจะไปสั่งเขา ให้เขาเอามาลงให้เองเลย ก็ประมาณสักห้าสิบแพ็คอะจ้ะแพ็คหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่ากรัม โดนเก็บไหนไม่รู้ ควรโดนอีกอืม แล้วก็จะไปสั่งไก่ ไก่อีกห้าสิบกิโล สรุปว่าคนงานเองก็จ้างคนไทยแหละจ้ะแต่น้องเขาไม่สวักไม่สะดวก ฉันก็เลย จริงๆอ่ะให้โอกาสน้องคนไทยเขาก่อน ว่าเขาไม่ได้ทำงานเต็มชั่วโมง ตอนนี้บางคนเขาไม่ได้ทำงานเป็นเต็มชั่วโมงก็มีนะจ๊ะ หรือทำงานเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ร้านอาหารไทยที่นี่นะแล้วแต่ อืม บอกกันว่าอร่อยมาก กินไข่ดาว อืม ทำไมอ่ะ อืมทำไมอ่ะ <laughs> หลานฉันไม่สบาย หลานฉันไม่สบายจะเป็นเยื่อบุ ติดเยื่อบุเยื่อโพรงในกระแสเลือดก็เลย ลูกสาวโทรมา <laughs> พาไปหาหมอมาเมื่อคืนก็ไปพ่นยาเล็กน้อยเด็กเล็กน้อยเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นต้องดูดูแลแล้วก็ต้องระวังนิดนึง เนาะ พวกเด็กน้อยสมัยใหม่เขาเลี้ยงก็เลี้ยงตามหมอ คนโตลูกเขาอ่ะฉันมีลูกสาวคนเดียวเนาะ หลานชายคนโตฉันเลี้ยงเพราะฉันอยู่ไทยตอนนั้นฉันยังอยู่ไทยอยู่จ้ะ ฉันก็เลี้ยงตามที่แบบคนเฒ่าคนแก่ ไม่เป็นไร น้ำก็ไม่ให้กินหมอสั่ง สามเดือนที่เขาสี่เดือนละ ไม่ให้ลูกกินน้ำนะ เลี้ยงลูกตามหมอตาม โซเชียลเข้าไปดู แม่ มีคนเป็นเหมือนลูกหนูเลยนู่นนี่นั่น <laughs> เด็กน้อยสมัยใหม่จ้ะ แต่ลูกเขาเองก็บอกเขาไม่ได้หรอกก็พยายามบอกว่าไม่ต้องไปทำตามหมอมาก อืม ซุปมะเขือแบบนี้อร่อย แต่พริกป่น หั่นหอมกระเทียมใบผักชี ถ้ามีผักชีใบเลื่อยก็ใส่ผักชีใบเลื่อยแซ่บ ปกติฉันจะใช้วิธีการ คั่ว พริกแต่ว่า แบบนี้ก็อร่อยอ่ะ ดอกแค เข้ากันทุกอย่าง ผักที่กินอยู่นะจ๊ะ ไม่ใช่ ใบกุ้ยช่าย ผักชีเจ้าของ อืม จำโลด กินคนเดียว อืม รูดให้หมดก่อน อืมงามคักมีแต่ดอก คือพยายามเองพยายามเก็บกินให้มันไอ้นี่จ้ะ เอาออกมามันต้องกินให้หมด มันเก็บเข้าตู้ไว้คืนคือเก่าไม่ได้นะจ้ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสีย อันนี้เป็นสะเดาตักโรยก่อน <laughs> ผักที่เอาออกมาไม่ว่าจะเป็นผัก กลุ่มดองดอกแคก็แล้วแต่จ้ะเอาออกจากฟิตแล้วแต่ยังไม่ใส่ อืม ช่องต่างๆ อิ่มละไปแล้ว ไปคุยกับลูกจ้ะจ้ะ สงสารหลาน